ถ้าหญิงทำหมันเกิดอยากมีลูกอีกไปต่อท่อนำไข่ได้ไหมครับ
เรื่องนี้ก็ถามมาเยอะเลยน้องตังเรื่องของการต่อหมัน
ค่ะ
นะคะ การต่อหมันนี้นะคะ ก็ข้อที่1ตอนเราจะทำหมันเราต้องชัวร์นะว่าเราจะไม่เอาลูกแล้ว นะคะเพราะการต่อหมันนี่เป็นการผ่าตัดใหญ่นะคะ
อืม
ก็ต้องผ่าตัดเพื่อเอาท่อที่เมื่อกี้เราเล่าแล้วมันก็จะเหลือปลายสองข้างมาต่อกันนะคะ
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็ข้อที่1ก็คือ โอกาสท้องไม่ 100%
อืมอืมอืม
นะคะ บางที่อาจจะบอกว่าโรงพยาบาลนี้ต่อหมันได้ 90% แต่ว่าเราไม่รู้เราเป็น 10% หรือเป็น 90% ที่จะท้องนะคะ
อืม
หรือ 10% ที่ไม่ท้อง
ค่ะ
อันที่ 2คือมีค่าใช้จ่าย
ค่ะ อืม
ต่อหมันนี่ก็ถือว่าทางรัฐบาลเรายังไม่ได้ให้ฟรีนะคะ ยังไม่มีสิทธิ์ฟรี อันนี้ก็เรียกว่าเสียค่าใช้จ่ายนะคะ
ค่ะ
อันที่3คือต่อไปแล้ว อาจจะไม่ท้อง
อืม
หรืออาจจะท้องนอกมดลูก
ค่ะ
ต่อไปแล้วที่ต่อมันคลอดนิดนึง ไข่ไปไม่ได้อสุจิไปได้
อืม
ก็ไปท้องที่ท่อ
ท่อนำไข่
นำไข่ที่ต่อ ใช่
ค่ะค่ะ
นะคะ อันที่4นะคะ เมื่อกี้เราพูดแล้วต่อไม่ท้องต่อแล้วต้องไปผ่าตัดใหม่นะคะ
อืมอืม
อันที่4ก็คือต้องทำใจเหมือนกันนะคะ ว่าถ้าเราอายุเยอะ โอกาสท้องมันจะต่ำลง เช่นว่าทำหมันเกิน10ปี นะคะ โอกาสท้องจะต่ำกว่าคนทำหมันปี2ปีแล้วเปลี่ยนใจต่อหมันนะคะ
อืม ค่ะ
เนื่องจากหนึ่งอายุเรามากขึ้น เราอาจจะมีปัจจัยอย่างอื่น เช่นว่าไข่เราไม่ตก และอีกอันนึงคือบางที เหตุผลมากที่สุดของการ ต่อหมันคือ แต่งงานใหม่
อา
ปรากฏว่าแฟนใหม่เป็นหนุ่มทั้งแท่งนะคะ
ค่ะ อื
ก็หนุ่มทั้งแท่งนี่ต้องตรวจอสุจิก่อนนะคะ
มๆๆ
เราเจ็บตัวแทบตายต่อหมัน
<chuckles>
ปรากฏหนุ่มทั้งแท่งมาเป็นหมัน นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นสรุปว่าการต่อหมันนี่มีหลายปัจจัย และก็โอกาสที่จะสำเร็จคือเราต้องไม่มีโรคของมดลูก
อืม
และท้องที่แล้วเราต้องไม่เสี่ยงสูงนะคะ เราคิดจะต่อหมันท้องที่แล้วเราเป็นโรคครรภ์เป็นพิษ
ค่ะ โอ
ชัก
้
โอ้โห นี่อย่าต่อทีเดียวนะคะ ท้องนี้จะครรภ์เป็นพิษชัก คราวนี้จะอาจจะไม่รอดได้
ค่ะ
ดังนั้นการจะต่อหมันต้องคิดถึงหลายปัจจัยนะคะแล้วก็ปัจจัยของฝ่ายชายด้วย
อืม
นะคะ
ค่ะค่ะ
ประเด็นการเหตุผลของการต่อหมัน อันดับ1แต่งงานใหม่
อืม
แต่อันดับที่2น่าเห็นใจคือลูกเสียชีวิตนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลใหญ่ๆ2ประเด็นที่เขาต่อหมันกันนะคะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้